สวัสดีค่ะ การทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูต่อไปนี้ อาจจะไม่ตรงกับดวงชะตาของบางท่านบางคน เพราะพื้นดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละท่าน สูงต่ำดีร้ายแตกต่างกันไป แต่พอเป็นแนวทางในการปฏิบัติและการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ชาวราศีธนูมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวของท่านอยู่ในภพสหัชชะ และดาวพระเสาร์อยู่ในภพกระดุมพระคือการเงิน และมีดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์ จับกลุ่มกันอยู่ในภพพันธุและปุตตะ และมีดาวพระราหูอยู่ในภพสหัชชะและภพอริ ดวงดาวทั้งหมดจะส่งผลหรือส่งเสริมดวงชะตาของท่านอย่างไร เรามาดูกันเลยนะคะ เรื่องการงานการเงิน ในช่วงต้นเดือนท่านจะมีโอกาสได้เริ่มต้นริเริ่มทำงานใหม่ๆ มีแนวความคิดใหม่ๆในการทำงาน มีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีแผนงานใหม่ๆเกิดขึ้น หรือท่านอาจมีโอกาสดีๆในเรื่องบ้านรถที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ หรืออาจจะได้ที่ทำกิน ได้ร้านทำกิจการค้าขาย ได้สำนักงานใหม่ๆ ท่านจะมีผู้ใหญ่เอ็นดูและคอยดูแลช่วยเหลือท่าน ท่านจะเริ่มมีชื่อเสียง มีบารมี ธุรกิจต่างๆ จะเริ่มดีขึ้น เริ่มมีผลกำไรมากขึ้น ท่านจะมีความสำเร็จในการงานและธุรกิจกิจการของท่าน แต่ท่านจะต้องเหนื่อยมากๆ และท่านจะต้องลงมือทำเอง แต่พอหลังสงกรานต์ไปแล้ว ธุรกิจกิจการงานที่ทำไว้ จะสำเร็จรวดเร็วยิ่งขึ้น จะมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น มีเครดิตมากขึ้น จะมีชื่อเสียงในวงงานของท่านเอง แต่ให้ระวัง ท่านจะมีศัตรูคู่แข่ง มีคนคอยอิจฉาริษยาท่านอยู่ ให้ระวังคนใกล้ชิด จะคอยกลั่นแกล้ง หรือแทงข้างหลังท่าน ให้ระวังเกี่ยวกับการใช้คำพูด การเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ หรือเรื่องการเงิน จะทำให้เป็นปัญหาได้ บางทีท่านอาจจะเป็นหนี้สิน หรือได้รับภาระหนี้เพียงคนเดียว ให้ระวังไปจนถึงปี 2565 เลยนะคะ บางท่านมีโอกาสได้เพื่อนร่วมงานใหม่ หรือ ได้เพื่อนร่วมลงทุนใหม่ๆ ระวังจะมีคนขโมยผลงานของท่านไปทำงานเอาหน้าได้นะคะ ท่านมีความเชื่อมั่นในตัวเองและมีไหวพริบ พลิกแพลงเอาตัวรอดได้ดีมากในด้านการทำงาน การเงินจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงปีพ.ศ. 2565 สำหรับคนที่พื้นดวงชะตา ด้านการเงินดีอยู่แล้วก็จะดีมากขึ้นนะคะ ถ้าพื้นชะตาดวงด้านการเงิน ต่ำก็จะพอมีพอกินพอใช้ ถ้าท่านทำงานเป็นกลุ่มหรือมีหุ้นส่วน จะดีมากๆ หรือมีบริวารคอยช่วยเหลือจะดีมากๆเลยค่ะ การงานที่ดีเด่นคืองานเกี่ยวกับบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ เช่น รับจำนอง รับจำนำ หรือการซื้อมาขายไปเกี่ยวกับบ้านและที่ดิน หรือนักเก็งกำไรในสถาบันการเงิน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ธุรกิจ รถยนต์จะซื้อจะขาย และวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์นำเข้าส่งออก งานที่ต้องเคลื่อนไหวบ่อยๆ งานต่างประเทศ งานออนไลน์ไฮเทคต่างๆ งานเกี่ยวกับคำพูด การเจรจาสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ นักการพูด นักการขาย นักการตลาด จะดีมากๆ และงานด้านสาธารณสุข ด้านสุขภาพ โรงพยาบาล แพทย์พยาบาล ร้านขายยา ส่วน อาชีพที่รองลงมาคือ ดารานักแสดง ศิลปะศิลปินทุกแขนง การโรงแรม อาหารโภชนาการ เสื้อผ้าอาภรณ์ วัสดุเครื่องใช้ต่างๆ ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพกันนะคะ ให้ระวัง ในช่องปาก ระวังเกี่ยวกับความดัน กรดไหลย้อน ระบบสืบพันธุ์ เส้นเอ็นกล้ามเนื้อ ระบบในร่างกายเช่นต่อมน้ำเหลือง ระบบปัสสาวะ ระวังอุบัติเหตุ แผลแตกตั้งแต่เล็กๆไปจนถึงผ่าตัดใหญ่เลยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนว่า จะมี ตัวเลขฐานอุบัติเหตุใหญ่เล็กแค่ไหนนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรัก คนโสดจะพบเจอคนถูกใจ จะมีรักครั้งใหม่เกิดขึ้น คนที่มีคู่แล้ว จะมีการหึงหวง ระแวง ทะเลาะเบาะแว้งกัน ขาดเหตุผล และมีปัญหาอื่นๆอีกมากมายตามมา ฉะนั้นแก้โดยให้ท่านพาคู่ของท่านไปทำบุญทำกุศล ปฏิบัติธรรมร่วมกัน จะสงบสุขและร่มเย็นไปด้วยกันนะคะ และให้ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน ดูแลใส่ใจกันและกันให้มากๆนะคะ อย่าละเลยในช่วงนี้ สีที่เป็นมงคลของชาวลัคนาราศีธนูคือ สีส้ม สีเหลือง สีแดง สีฟ้า สีเขียว สีเทา สีดำ สีม่วง ส่วนเลขที่เป็นมงคลของชาวลัคนาราศีธนู คือเลข 1 4 5 6 แล้วก็เลข 7 สำหรับการทำนายก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ทางช่องเปิดกรุโหราศาตร์ของเรา ขออวยพรให้ท่านชาวลัคนาราศีธนู ประสบความสุขความสำเร็จในด้านการเงิน การงาน การศึกษา ความรักและครอบครัวด้วยเทอญ สาธุ อย่าลืมกดติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ